ดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนของชาวราศีธนูคือดาวพฤหัสนะครับการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนราศีกุมซึ่งเป็นภพเรือนของสหชะเรียกได้ว่าช่วงจังหวะนี้ของคุณมีเกณฑ์การเข้าสังคมมากขึ้นมีเกณฑ์การเดินทางได้บ่อยครั้งขึ้นนะครับและนอกจากนั้นนะครับดาวพฤหัสณตำแหน่งนี้ยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วยเรียกได้ว่าชาวราศีธนูมีโอกาสประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับสำหรับในชีวิตของคุณนะครับและยิ่งนะครับในช่วงจังหวะของเดือนมีนาคมนี้พระอาทิตย์นะครับหรืออาทิตย์นะครับประกบคู่กันกับดาวพฤหัสอีกด้วยครับฉะนั้นครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าอาทิตย์กับพฤหัสอยู่ร่วมเรือนกันครับเรียกได้ว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เกื้อกูลกันเป็นอย่างดีครับมีจุดของความสำเร็จเกิดขึ้นมีรูปแบบของชีวิตที่จะต้องมีอะไรบางอย่างที่สำเร็จช่วยเหลือเกื้อกูลกันเกิดขึ้นนั่นเองเพราะว่าดาวสองดวงนี้นะครับเมื่อมาอยู่ร่วมกันแล้วมักจะให้คุณแก่ชาวราศีธนูเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับและนอกจากนั้นการที่อาทิตย์นะครับมากว่าจากภพสุภะหรือภพเรือนของความสำเร็จยิ่งเป็นรูปแบบของสิ่งที่เรียกว่าชาวราศีธนูมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จทำอะไรก็ขึ้นทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ได้รับความสำเร็จนั่นเองครับเรียกได้ว่านะครับในเดือนมีนาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีธนูต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีธนูคือดาวพุธครับการที่ดาวพุธของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนการเงินนั่นหมายความว่าครับการงานของคุณสามารถสร้างเงินเงินสร้างงานงานสร้างเงินใครที่คิดจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเรียกว่าลงทุนไม่สูญเปล่าลงทุนแล้วได้เงินหรือเรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็จะได้เงินติดไม้ติดมือมานั่นเองครับส่งผลทำให้ช่วงเวลานี้ของชาวราศีธนูเกี่ยวกับด้านการงานค่อนข้างมีรูปแบบของชีวิตด้านการงานที่จะประสบความสำเร็จได้สมน้ำได้สมเนื้อในสิ่งที่คุณปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองครับและยิ่งนะครับการที่ดาวอาทิตย์ประกบคู่กันกับดาวพฤหัสของคุณนะครับไอ้จุดจุดนี้นะครับเป็นดาวคู่มิตรกันและก็แถมอาทิตย์มาจากสุภะยิ่งส่งเสริมยิ่งให้คุณกับชาวราศีธนูในเรื่องราวของตำแหน่งใครคาดหวังตำแหน่งที่เติบโตก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับในเดือนมีนาคมนี้ใครคาดหวังข่าวดีเกี่ยวกับการงานก็จะมีโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาใครอยากเปลี่ยนงานที่ดีกว่าก็จะมีโอกาสได้งานที่ดีกว่าเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าดาวพุธณตำแหน่งอยู่ในเรือนมังกรตรงนี้ครับยังติดอุดมเกณฑ์อีกด้วยครับเรียกได้ว่าอุดมเกณฑ์คือเรื่องราวของการที่จะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับทำให้การงานของชาวราศีธนูนะครับจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเองครับสำหรับในเดือนมีนาคมนี้ครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีธนู ก็คือดาวเสาร์นะครับการที่ดาวเสาร์ของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนนั่นหมายความว่าครับการเงินของชาวราศีธนูมีจุดของความสำเร็จอยู่นะครับการเงินของชาวราศีธนูมีจุดของความเข้มแข็งและก็มั่นคงเกิดขึ้นนะครับสำหรับในช่วงเวลานี้แต่อิทธิพลของการที่เรียกว่ามีดาวหลายดวงเหลือเกินนะครับกองอยู่ในภพเรือนของการเงินทั้งในรูปแบบของดาวที่เป็นคู่ศัตรูอย่างดาวศุกร์นะครับก็ยังมีจุดของการที่เป็นรายจ่ายหรือการเบียดเบียนกันเกิดขึ้นอยู่ครับอุปสรรคด้านการเงินก่อเกิดขึ้นมานะครับอาจจะมีรูปแบบของการเงินที่ยังติดขัดอยู่ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจอย่างที่คาดอย่างที่หวังสักเท่าไหร่ครับฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าการต่อสู้การฝ่าฟันเรื่องการเงินอาจจะเกิดขึ้นในเดือนนี้เหมือนกันครับเพราะว่าอังคารเองกับดาวเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรูกันเป็นดาวแห่งการแตกหักดาวศุกร์กับดาวเสาร์ก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันเป็นดาวที่เบียดเบียนซึ่งกันและกันทำให้การเงินก็มีโอกาสหรือมีเกณฑ์การสูญเสียเงินเกิดขึ้นได้เรื่อยๆหรือเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับสำหรับในเดือนมีนาคมนี้แต่ก็ต้องบอกว่ายังไงครับความที่ดาวการเงินของคุณได้ตำแหน่งที่แข็งแรงเป็นเกษตรยังไงก็ยังมีจุดของการที่ยังสามารถฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้อยู่ดีนั่นแหละครับฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าในเดือนนี้ในเดือนมีนาคมอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับการเงินเพราะคุณมีภาระค่อนข้างเยอะหรือรายจ่ายค่อนข้างมากและรวมถึงครับสิ่งที่คุณเฝ้ารออยู่เกี่ยวกับการเงินที่ต้องการอาจจะเจออุปสรรคอาจจะเจอปัญหาอาจจะยังไม่ได้อย่างที่ใจคุณคิดหรือนะครับถ้าได้มาก็อย่างน้อยกว่าที่คุณคาดหวังหรือนะครับก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าโดนเลทโดนดึงโดนความล่าช้าหรืออุปสรรคต่างๆให้คุณต้องแก้ไขก่อนจึงจะได้มาเช่นเดียวกันทำให้ดาวการเงินของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคและปัญหาให้ฝ่าฟันก่อนจึงจะประสบความสำเร็จในด้านการเงินนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีธนูคือดาวพุธครับการที่ดาวพุธของคุณนะครับจะยกออกมาจากราศีมังกรในวันที่สองนะครับเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุมเรียกได้ว่าหลุดออกมาแล้วจากภาวะกดดันอึดอัดจากความทุกข์เรื่องของดาวเสาร์นั่นเองครับทำให้ความรักของคุณจะเริ่มมีความราบรื่นเกิดขึ้นในวันที่สองเป็นต้นไปครับจนถึงวันที่สิบแปดมีนาคมเพราะจังหวะที่ดาวพุธเข้ามาอยู่ในเรือนของราศีกุมครับจังหวะนี้ดาวพุธได้ตำแหน่งนะครับก็คือตำแหน่งจุลจักรและก็เทวีโชคหรือเรียกว่ามีจุดดีๆก่อเกิดขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับเพศชายจะได้โชคดีจากเพศหญิงนั่นเองครับเทวีคือได้โชคดีหรือได้โชคลาภจากเพศหญิงฉะนั้นนะครับใครที่เป็นเพศชายของชาวราศีธนูถือว่าคุณประสบความสำเร็จด้านชีวิตคู่เป็นอย่างดีส่วนเพศหญิงอาจจะมีจุดติดขัดได้บ้างนะครับก็คือเหมือนกับไม่ค่อยราบรื่นหรือว่าไม่ได้ดีเท่ากับเพศชายนั่นเองครับแต่การที่ครับดาวเจ้าเรือนปัตตานีหรือเจ้าเรือนคู่ของคุณนะครับโคจรเข้ามาอยู่กับดาวตนุรักษ์แบบนี้ก็จะมีโอกาสที่คนที่ยังโสดอยู่ก็มีโอกาสสละโสดได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเรียกว่าอยู่ๆดาวคู่เข้ามาอยู่เคียงข้างกันกับดาวตนุรักษ์คือดาวพฤหัสแบบนี้ก็เท่ากับว่าคนที่ยังโสดก็มีเกณฑ์การที่คุณจะได้เจอคู่ที่ถูกใจ หรือเจอคู่ที่คุณรู้สึกดีด้วยนั่นเองหรือถ้าเกิดในช่วงเวลานี้คุณอยากจะสละโสดในการที่บอกรักใครก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จก่อเกิดขึ้นมาได้เลยล่ะครับฉะนั้นในจังหวะที่ดีๆก็คือตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่สิบแปดคุณรีบเลยจังหวะนี้ยังเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคุณเพราะว่าพอหลังจากวันที่สิบแปดมีนาคมเป็นต้นไปครับดาวพุธหรือดาวเจ้าเรือนคู่ครองคุณก็หลุดออกมาแล้วครับจากเรือนราศีกุมเข้าไปสู่ในเรือนราศีมีนอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ดาวพุธตกตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นนิดแล้วก็เป็นปลาเรียกว่าตำแหน่งที่อ่อนแอที่สุดมากที่สุดในตำแหน่งสิบสองจักรราศีเลยทีเดียวทำให้ดาวพุธณตำแหน่งของเรือนมีนครับเป็นดาวพุธที่อ่อนแอครับทำให้ส่งผลนะครับอิทธิพลที่เรียกว่าชีวิตคู่ของคุณในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นักหรือคู่ครองของคุณช่วงเวลานี้อาจจะมีจุดที่เขาล้มเหลวหรือผิดหวังอะไรบางอย่างให้คุณต้องช่วยเหลือเกื้อกูลเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันครับฉะนั้นต้องดูแลคู่ให้ดีๆนะครับเพราะคู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายหรือต้องเจออุปสรรคปัญหาต่างๆที่เขาต้องผ่าฝ่าฟันและเขาต้องเผชิญได้สูงเลยทีเดียวแหละครับในช่วงจังหวะนี้นะครับเพราะว่าตำแหน่งณตรงนี้เป็นตำแหน่งและที่เป็นปลาและก็ตำแหน่งที่เป็นนิดนั่นเองครับทำให้นะครับในเดือนมีนาคมนี้ถือว่านะครับความรักของชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะดีในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดแต่หลังจากวันที่สิบแปดก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงครับมีอุปสรรคมากมายเลยทีเดียวให้คุณต้องฝ่าฟันแล้วก็อาจจะมีอุปสรรคที่คุณอาจจะต้องมีปัญหากับคู่ในเรื่องราวของการขัดแย้งกันได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังโสดอยู่ก็ต้องรีบหน่อยนะครับในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดเป็นจังหวะในการสละโสดของคุณแล้วละครับในช่วงจังหวะนั้นและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนมีนาคมนะครับต้องบอกว่าในเดือนมีนานี้นะครับคุณก็ค่อนข้างที่จะลงตัวเป็นอย่างดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินและก็รวมถึงความรักอาจมีอุปสรรคได้บ้างนะครับสำหรับความรักในช่วงตั้งแต่สิบแปดเป็นต้นไปแต่สุดท้ายภาพรวมของคุณก็ยังถือว่าดูดีอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีธนูไม่ว่าจะเป็นการงานที่ค่อนข้างจะมีจุดของความสำเร็จอยู่อย่างที่บอกเลยครับว่าดาวสุภะมาอยู่กับตนุรักษ์แบบนี้มีความสำเร็จมาก่อเกิดให้คุณเกิดขึ้นนั่นเองครับและก็ในเรื่องการเงินของคุณก็ยังสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ดีเลยทีเดียวจึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนมีนาคมนี้ค่อนข้างเป็นจุดที่ลงตัวของชาวราศีธนูนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับ แน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ